เช็คให้ชัวร์แจกเงินสดผู้สูงอายุทุกคน หนึ่งหมื่น บาทหลังสงกรานต์เงินเข้าวันไหนดูคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้เช็คข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยทุกคนใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครที่ได้รับข้อมูลนะคะว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินกัน หนึ่งหมื่น บาททุกคนนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุในเงินสดเข้าหลังสงกรานต์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเกดก็เช็คข้อมูลมาให้แล้วนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะสำหรับโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้อยู่ในเฟสสองนะคะทุกคนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านเกณฑ์ตามโครงการนะคะ จึงจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ยังมีคนที่ไม่ได้รับเงินเนี่ย สามหมื่น คนเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าใครที่ได้ข่าวนี้มาต้องบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้ได้ทุกคนนะคะ ได้เฉพาะคนที่อยู่ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์ด้วยนะคะ โอนรอบสุดท้ายอย่าลืมนะคะ มีเวลาอีกแค่ไม่กี่วันสำหรับการแก้ไขบัญชี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีถูกอายัด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ รวมไปถึงการผูกพร้อมเพย์ที่ไม่ใช่เลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดขัดตรงนี้อยู่รีบดำเนินการก่อน ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เพื่อรับเงินกันในรอบสุดท้าย ถ้าโอนไม่สำเร็จนะคะ เก็บเงินส่วนนี้คืน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนในรอบอื่นๆด้วยค่ะส่วนใครที่ยังรอลงทะเบียนอยู่จะเหลือแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งณปัจจุบันยังไม่มีกำหนดการนะคะว่าจะลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ค่ะทุกคนยังต้องรอกันต่อไป รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นน้องๆนะคะ อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ยังรอกันอยู่นะคะ บอกเลยว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนพฤษภาคมนะ หรือไม่ก็ปลายปลายเดือนมิถุนายนค่ะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ กลุ่มบุคคลทั่วไปที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆเขาบอกไว้เลยว่าไม่เกินเดือนกันยายนปี หกแปด แน่นอน ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่รอกันมาอย่างยาวนานนะคะ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนไปจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยก็จะครบ หนึ่ง ปีพอดีนะคะคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้บ้างคะทุกคนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารอะไรอยู่บอกกันได้เลยนะคะ จะได้นำข้อมูลมาแชร์ให้ค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ได้ทุกคนนะคะ จะได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐในโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านเกณฑ์เท่านั้น เป็นรอบเก็บตกรอบสุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมไปแก้ไขบัญชีก่อนวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ